ที่วัดแสมสารนะคะ จะมีพระพรหมสี่หน้าด้วยนะคะ พระพรหมสี่หน้านี้เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะ มีสี่ด้านนะคะ ด้านหน้าที่การงาน ด้านโชคลาภนะคะ ด้านครอบครัวนะคะ ใครอยากได้ลูกก็มาขอลูกนะคะ ใครอยากได้หน้าที่การงาน ใครอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มาได้นะคะ เพราะว่าจะมีสี่หน้าเนาะ เนี่ยค่ะ จะมีสี่ด้านนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไหว้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ แล้วก็เป็นพระพรหมที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะคะ พระพรหมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ มีสี่ด้านนะคะ มีสี่หน้านะคะ เนี่ยค่ะ ขอโชคขอลาภขอพรไปด้วยกันนะคะ สาธุสาธุนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาไหว้แล้วนะคะ ขอพรนะคะ สาธุไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูทุกด้านเลยนะคะ ด้านนี้คือด้านโชคลาภนะคะ ขอพรขอโชคขอลาภด้วยนะคะ ทางทิศตะวันตกนะคะ บูชาเพื่อขอพรเรื่องอนาคตโชคลาภนะคะ ขอเลยนะคะ ใครอยากได้โชคได้ลาภขอพรด้วยกันนะคะ สาธุสาธุนะคะ